ครับคราวนี้มาดูเส้นใจนะครับเส้นใจจะบ่งบอกถึงความรัก คนรัก ความชอบนะครับ เส้นใจเนี่ยคนที่มีเส้นใจสั้นนะครับเส้นใจสั้นเนี่ยอาจจะหยุดแค่เนินพุธหรือเนินอาทิตย์นะครับ หยุดที่เนินพุธเขาจะไม่คิดเรื่องความรักเลยนะครับเขาจะโฟกัสที่เรื่องของธุรกิจการงานของเขาแต่ถ้าหยุดที่ เนินอาทิตย์นะครับปลายเส้นใจมาอยู่ที่เนินอาทิตย์เนี่ย คนพวกนี้เขารักเกียรตินะครับเขารักเกียรติรักศักดิ์ศรีของตัวเองนะครับหรือเขาอาจจะได้คนรักนะครับที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี แต่ถ้ามาหยุดที่เนินเสาร์นะครับคนพวกนี้รักตัวเองนะครับเป็นคนที่รักตัวเองโฟกัสที่ตัวเองคนพวกนี้ไม่มีโอกาสฆ่าตัวตาย นะครับแต่ถ้าเขายาวไปหยุดที่เนินพฤหัส นะไปหยุดที่เนินพฤหัสเลยนะครับ คนพวกนี้รักจริง นะครับรักจริงรักทุ่มเทรักลุ่มหลงแต่ถ้ายาวไปสุดมือรักแบบไม่มีเหตุผลเลยครับขี้หึงด้วยนะครับ คราวนี้เป็นคนที่เส้นใจตรง นะเส้นใจตรงเส้นใจตรงหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่มั่นคง นะถ้าชอบอะไรแล้วก็จะชอบอยู่อย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเส้นใจเนี่ยปลาย ขึ้นหรือมีเส้นแขนงขึ้นอะไรก็แล้วแต่พวกนี้ดีนะครับเส้นขึ้นดีนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เส้นลงเนี่ย ความรักความคิดก็จะมองไปในแง่ลบนะครับเส้นใจนะฮะบ่งบอกถึงความรักความใคร่คนรักนะครับ